ในหัวข้อที่2นะคะ จะเกี่ยวกับการสรุปเนื้อหาทั้งหมดของโครงงานนั่นเอง การตรวจสอบภายในนะคะ เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการประเมินควบคุม คุณภาพการดำเนินงานขององค์กรค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ จะมุ่งเน้นการนำโปรแกรม Microsoft Excel เข้ามาเป็นเครื่องมือหลักในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เพื่อนำมาตรวจสอบภายในของฝ่าย HR นั่นเอง ซึ่งเป็นแผนกที่มีข้อมูลเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีความสำคัญต่อองค์กรนั่นเอง โดยเฉพาะกับการจัดการข้อมูลของพนักงานให้ถูกต้องแล้วก็ต้องเป็นปัจจุบันค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการใช้ Excel ตรวจสอบข้อมูลของฝ่ายบุคคลค่ะ มีการออกแบบตารางแล้วก็ใช้สูตรนะคะ เช่น VLOOKUP เพื่อช่วยในการตรวจสอบค่ะ พัฒนาคู่มือการทำงานและแผนผัง flowchart นะคะสำหรับการตรวจสอบภายในสำหรับโครงการนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราเข้าใจขั้นตอนในการตรวจสอบภายในของฝ่าย HR ค่ะ มีการใช้ Excel ตรวจสอบข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้เอกสาร คู่มือการทำงานและ flowchart ที่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงค่ะ ฝึกทักษะวิเคราะห์ วางแผนและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ